เมื่ออยู่เถียง
แน่นอน
อืม
กล้องนะกล้องใส่ อยู่กับยายเด้อกินป่านบักม่วงแผ่นกับนาตีเด้อพี่น้องเนี่ยมันใช้เคี้ยวใหญ่เลยเคี้ยวใหญ่
อืม นี่เขียวไง
เคี้ยวใหญ่เอาผสมใส่กันเบิ่งเลยพี่น้องเนี่ยมีเคี้ยวใหญ่เคี้ยวใหญ่
เขียวไง
หอมเลยเคี้ยวใหญ่
ต้นอยู่เถียง
เคี้ยวใหญ่ต้นมีเคียงเนาะ
อืม
นี่นี่
เขียวไง
อืม เราจะทำมะม่วงแผ่นกันนะฮะกับคุณตี้เด้อพี่น้องนี่แหละอืม มะม่วงแผ่นนะพี่น้องเด้อเนี่ย
ลอง
มันจะมันหลายครับเนี่ย ตอนต้มพอไปไก่เด้เพราะว่ามันย่านไฟ <laughs> ให้นาตีไปกวนว่าไทยท่าไปเบิ่ง <laughs> สวนเนาะยายเนาะ บักล่องนะพี่น้องเออจะเสียนหยังก็ได้เจ็ด บักม่วงกวนไว้ทนตัวเนี่ย ปาดออกขยำแล้วก็ไปต้มหาไปตาก ที่แม่มันหลายครับพี่น้องโอ้ยการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเด้อ
ลองกิน
นี่ก็เอาไปต้มตอนต้มถ่ายไหมอาถ่ายทำไม่ทันนะพี่นัตตี้ก็ต้มเสร็จแล้วนะพี่น้อง ต่อไปก็ไปใส่แผ่นตาก แผ่นตากนะพี่น้องนี่แหละ ตากให้มันแห้งแล้วก็ เอามาเก็บนี่พี่น้องมันคือบ่แดดเนาะ
มันบ่แดดนี่
เห็นบ่ครับพี่น้อง
เป๊ะปิดไปแล้วมื้อนี้
เขาเห็นยังก็แหละมะม่วงแผ่นเด้อ ฤดูกาลผลไม้เยอะเราก็แปรรูปเป็นมะม่วงแผ่นโอ้ยถ้าเราที่เป็นยังไงเนี่ย
อันนี้มันมองงามเวียนง่ายได้
โอ้คืองามแต่ว่าเอ็ดโปกได้เนี่ยนี่พี่น้อง แต่ว่าคนเพื่อนเอ็ดบ่ทายมันดอกพี่น้องว่ามึงอย่าให้กูกูขี่ได้มันวางเถอะเออ อืมมะม่วงยังนาตีเนี่ย
ปกล่องนะจ๊ะ
อันโอ้อกล่องหายากเด้อ หากินยากเด้อพี่น้องบอกอกล่อง มันคือบ่แดดละมื้อนี้
มันบ่แดดอะไรที่มันจะกัน
บ่ อยู่กับ
ยังไงผู้หญิงคนนี้
อันนี้ไว้ มะม่วงแผ่น ตากแยกแดดนี่แดดเดียวเนาะ อันนี้คือบ่แยกออกนี่
นั้นติดกันสักก่อน
นั้นติดกันเนาะมันแห้งอะจังไปแบ่งเอานะพี่น้องนะ อะไรไม่ใช่ปลาฝาปลาแห้งปลาอะไรนะพี่น้องนี่คือมะม่วงแผ่นเด้อ มะม่วงแผ่นพี่นัตตี้ ทำทุกปีปีนี้มีเยอะแม่แผ่นนี้แผ่นใหญ่มากเลย แผ่นใหญ่เผยเวอร์อยู่ อ่ามาตากอีกนะมาตากว่าวิธีการตากเลยพี่น้องแล้วเนี่ยเพิ่นก็สิม่างประตูเฮือนหล่อนลงนี่แหละบรรดาทางลงมาเป็นฐาน
เดี๋ยวคุณจะทำ
โอ้กวนมันนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีแผ่นรองเอามาลองอย่างนี้นางบอกว่าจะถ่ายหน้าฉันหน้าฉันไม่สวยเอาแค่มือเรียวๆนางนี่แหละ
ทำในผ่านก็สีสวยสักก่อน
แล้วว่างันเพิงตอดเนี่ยแหละแม่
นั่นยัน
มันมากินน้ำหวานเพิงตอดตาเด้ ปัจจิได้เสริมปัจจิได้เสริมมันจมูกเสริมปากเสริมริมฝีปากธรรมชาติเด้เสริมแก้มเสริมยังเด้
ตาบอดไฟหลุด
เพิงมาตอนดีดีพี่น้อง นี่ แล้วก็เอาอันนั้นมาตากเนาะ
มันใส่เท่ไปหลบให้มันเป็นแผ่นเลย
อืม เทเบิ่มเลยบ่เอามามามาใส่กันนะ เลยบ่เออเทเต็มเลยบ่เอาไปมาเทเบิ่มหลวนบ่นี่
ต้องให้สวยอย่างนี้
ค่อยๆโอ้ แม่กะละเมียดละไมนะแด่จังกึม
ดำจังเก
อยู่กับแด่จังกึมผู้เชี่ยวชาญด้านการทำมะม่วงแผ่น
ไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะ
สิบปีที่นางทำมาตั้งแต่นางเป็นสาวรุ่นจนนางเป็นสาวไม่รุ่น <laughs>
สาวเก๋ใช่ไหมคะ
เข้ามาแก่ก็ยังเหม็นแห้งเลย <laughs> กะเกียเกียเกียเนาะ
เติมใหม่ค่ะไม่พอ
เกีย เกียเกียแบบนี้
เป็นอย่างมันเหมิดนี่ไหม
อืม
นั่นว่าเหมิดจะเถื่อ
แล้วก็มันแห้งแล้วก็เอาแกะไปตากไปเก็บพี่น้องซ้ำนี่ล่ะอืม อืม แผ่นใหญ่ไว้แผ่นเนี่ย จังมีดมาชำแหละมันออกเนาะ
มันแห้งยังถึงแกะยังตัดออก แต่มันแห้งว่าถ่าย
ตอนมันแห้งยังมาทายเมื่อมากินพี่น้อง
ว่าแดดเนาะวันนี้ก็ฝนตัววันน้องหมดนี่เนาะ
เมื่อแดดแดดยังได้หนาฝนเนาะ อันนี้สูตรผสมอะไรบ้างนะตี้
มีเกลือมีงามีถั่ว
อ่ามีเผือกมีงามีถั่ว มีมะม่วง โอ้จะมาแห้งยากเนาะกะทิ
กะทิ น้ำตาล
น้ำตาล แต่หวานมากหวานน้อยก็ลดเอานะอันนี้สูตรใหม่ ถ้าเป็นสูตรสูตรธรรมชาติก็คือมีแต่มะม่วงแผ่นกวน เออ
หลังอยู่นะ
อ่าซูมใกล้ๆหน่อย โอเค
เชื่อขี้เกียจลังนะ
ขอว่าเป็นเขามาตุประหยัดเขาทิปที่ดีเลยพี่น้อง เนี่ยชิมกันเด้อ
อยู่กินเลย
ชิมของนาตีเด้อ <laughs> กวนกับบ่กวนเนี่ย มาขอกินน้ำนาตีนี่แหละ
กินเลยค่ะ
กินเลย
มะม่วงกวนค่ะสูตรใหม่ค่ะ ใส่ทั้งเผือกทั้งงาทั้งถั่ว
ทั้งเผือกทั้งงาทั้งถั่วทั้งมะพร้าว มันก็ข้าวมะตุประยาข้าวทิพย์ดีๆนี่แหละพี่น้อง
แต่มันมีมะพร้าวมาขูดใช่ไหมสิครับ
อืม แซ่บ ซื้อโลดเฮ็ดโลดเมื่อยเพื่อสิได้ กวนมาสั่น ตากไฟกวนมาสั่นนะพี่น้อง
แต่ถ้าได้ข้าวมาอ่อนมาขวดลงเนาะ
อืม
นั่น
อืมแซ่บ เฮ็ดแบบนี้ไม่ต้องเฮ็ดต่างแห้งก็ได้เนาะ ไม่ต้องต่างแห้งก็ได้
ว่าเสียตากเลยมันบ่ได้
เอาเป็นมะม่วงกวนเลยนะมะกวนมะม่วงกวนมิก <laughs> มิกมะม่วงวงเล็บ ข้าวทิพย์น้อย <laughs> ไม่เด้อพี่น้องวัดพระอาจารย์นตีกับพระอาจารย์น้ำเต้าเด้อนี่
มันให้มันนั่นนะ มันให้มันนั่นแคน
กวนเองกินเองส่งเองนี่ล่ะ
มันแข็งขึ้นเป็นจังไง
<laughs> หมักม่วงมะม่วงกวน
มัน
นี่ขอว่าเป็นเขาทิพย์น้อย วัดพระอาจารย์น้ำเต้าพระอาจารย์นตีนี่ล่ะจะแบ่งวัดกันอยู่ อืม มาเด้อใครจะกิน